สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่องต้นกล้านาแซงเด้อ ตอนนี้ฝนตกเช้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งผ่าหลังฝน ฝนตกแห้งแห้ง ป๊าดโธ่ ข้าวเปียกเบิด ป๊าดน้ำ น้ำจนล้นให้หน้ามันเนี่ย นี่ น้ำล้นให้หน้าเลย โอ้ มื้อนี้จ้างคนตัดข้าวซอย ฝนผดมาห้ามสับ เบิ่ง โอ้ น้ำไหลเลย เต็มให้หน้า น้ำเซ พอดีเป็นม้าเข่าวันนี้ <laughs> มาเขาเปลือกพี่น้องเอ้ย มาเขาค่าให้หน้ามือนี่ พ้นบัดตกหำ ตัดเขาไว้บักลายหนึ่ง วันนี้พ้นมาห้ามจับ เปียกเน่ามืด จ้างคนตัดเขาในกับปานนั้น วันนี้พ้นผัดมาห้ามบ่คิดว่าพ้นสิตกแห้งปานนี้เด้ อัน เบิ่งข่าวพ้นในในโทรศัพท์ ว่ามีพายุฝนสิตก แต่ว่า มันก็บ่เป็นตาตก เพราะว่าเบิ่งท้องฟ้าก็แจ้ง บัด บัดที่สิตกนะ มืดครึ้มมาบัดเดียว ตกเลย ในมืดมาเลยทางนั้นนะป๊าด มาต้นกล้าตัดเขาไว้บักหลายหนึ่ง บัดนี้ ถ้าให้มันแดดไปเลยพี่น้องเอ้ย จังสิได้มัด จักมื้อใดจังสิแดดบัดนี้ บ่าบ่าวต้นกล้าสิได้กินข้าวเน่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สงสัยสิได้กินข้าวเน่าแล้วบัดนี้ คันบ่แห้งก็เน่าหมดเลยนี่ คัน คันบ่แดดจักมื้อใดสิแดด รอท่าให้มันแดดอีกจักมันจักจักมันจักมื้อ อันนี้กำลังอัดเรียบร้อย <laughs> กำลังอัดไว้วางกี้นี่ เมื่อยน้ำพ้นฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ย ให้นี่ปลามันไหลเลยเพราะว่ามันมีขาวเด้ปลามันไหลออก <coughs> ให้น้ำมันบ่มีขาวก็อัดไว้บ่ให้มันไหลลงมาให้มันมีขาว ให้นี่มันมีขาวปลามันไหลลงเลย โอ้ โอ้ยภาพบรรยากาศ สวยงามมะลิ บ่คักดอกที่สวยงามส่ำใดก็บ่คัก มันตกมาห้ามเขาเฮา เปียกเบิด หาตรงเอาป่าบัดนี้ หาแนวมาตรงป่าเซยผู้ ได้เรื่อยๆปาด ผู้ให้นี่ก็ไหล ตกแป๊บเดียว น้ำไหลขับถีบเลย ตกคราวเดียวแต่มันตกแฮง ตกหนักหน่วงขนาดเลย มาต้นกาหนาวเลยตอนนี้ เปียกบนหยอด เมืองไห้นิ่มไหลลงมาผู้ เมืองผู้น้ำไหล น้ำบ่ได้น้อยเด้อ ผู้ เตรียมหาแนวมาตูงพรข่าวแล้วบัดนี้ คันตกมาอีกบัดนี้นะ พรข่าวไหลไปน้ำน้ำเลย เตรียมหาแนวมาตูงพรข่าวไว้เลย เบิ้งผู้ น้ำไหล จะมาแต่ใส่น้ำนะ เบิ้งคือไม่แหละปาด ผู้ไหลมาหน่วยหน่วยหน่วย ปาดป่ามันใช่ปะนี่ ป่ามันแล่นขึ้นพี่น้อง ปาดป่าลายเร็ว ป่าแล่นเซลๆป่ามันขางในให้หน้าเด้ เพราะน้ำหน้าบาต้นกามันทันแห้งคัก มีน้ำมันบ่มีทางออกน้ำนะ มันอยู่ ไปตามนี้แล้วนี่ มันเป่งออกไปเพราะน้ำลุบ ไหลไปให้ได้ก็มีแต่ขาวไปเบิด <laughs> คันสิเป่งออกมาใส่ไห้บ่มีขาวนี่ มันก็บ่ได้เพราะว่าไห้นี่ แถวนี้นะมันต่ำกว่าหมู่นี่ นี่ สี่หาไห้ลงมานี่มันต่ำกว่าหมู่เป่งออกบ่ได้ นี่มาฮอดไห้นี่มันก็สุดบัดนี้ มันสิลงมาหงอยู่ไห้นี่ เปียกแล้วจ้ะ บ่เหลือ เน่า บ่เหลือ <laughs> รับรับห้องว่ารับประกันว่า เน่า มือนเขายังบ่แดดเนี่ยโอ้ย เน่าแล้วพี่น้องนี่พวกทางพุ่นกับมือตี ตัดไว้บักล้านอย่างใหญ่อยู่โอ้ย นี่ยังแถวนี่ได้บัดนี้ ของมาต้นกานี่ เริ่มแต่นี่ขึ้นไปจนถึง จนฮอดเที่ยงพู้น แถวเดียวนี่ก็แล้วบัดนี้ ตัวนี้นะตัดเรียบร้อยแต่ว่าบ่ทันมัด นี่ตัวที่ตัดแม่นหมด เปียกเบิด ข้าวเปียก ได้กินข้าวเปียกบัดนี้ ผู้ใดเด้สิมาซอยว่าต้นกล้าเด้ ผู้ใดสิมามัดข้าวซอยเด้บัดนี้ มาเมียนข้าวเปียกซอยกันเด้อ ว่าต้นกล้าสิได้ไปหาคนมาเมียนข้าวซอยแล้วล่ะ พูนทั้งพูนตัดไว้ โอ้ย <laughs> ขึ้นไปขึ้นมาเลยอย่าครัวเลยพี่น้องเอ้ย จักสิหัวหรือสิหายเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวเปียก คันเป็นไปได้ก็ขอให้ ฝนหยุดตกซะเนาะ ให้มันแดดซะมื้ออื่น ก็สิไคอยู่ พอสิได้อั่น ตากข้าว เบิ่งเตรียมไม้มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามนี่ อันนี้ไม้เตรียมมาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม พู้ สิบ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้ สิบ่ได้วนนำบั้งข้าวหลามแหละสิได้วนนำข้าวแหล้วบัดนี้ มันแดดแน่ก็สิได้มาปีนพรข้าว มัด สีแล้วก็ไปตากอีก หลายขั้นตอน ว่าสิบ่ให้เปียก เปียกจนได้เนาะหลีกบ่ได้ บ่คิดว่ามันสิตก น้ำฝนเพิ่นก็เมื่อก่อนแล้วตอนนี้เพิ่นเมื่อแล้ว ตั้งแต่ฝนบ่ทันหยุดตกพู้นแหละ บ่มีหม้องอยู่ <laughs> คร้านขึ้นมาเที่ยง บ่ต้นกล้านั่งตากฝนอยู่นาจนฝนเซา นั่งอยู่ในกลางไร่นา ตั้งแต่ฝนตกจนฝนเซานั่งตากฝน ว่าสิขึ้นมาเที่ยงคร้านลงมา ก็เลยบ่ขึ้น น้ำฝนเพิ่นก็ ตากเพิ่นก็แข่งฝน <laughs> ก็หลบอยู่ร่มไม้ กับน้าสาว ตอนนี้เพิ่นเมื่อแล้ว มาต้นกล้าก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อคือกัน เพราะว่า คันอยู่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่า มีแต่รอให้มันแห้งพู้นแหละ มื้ออื่นก็สิได้มาจอบเบิ่งอีก ออกมาคุมื้อหั้นแหละ <laughs> คันแห้งแน่ก็สิมาปีนแล้วก็ มัด มื้ออื่นนี่สิบ่ได้ มัดดอก คือสิบ่แห้งดอกมื้ออื่น ใส่เป็นมื้อฮื้อ สิได้มามัด <coughs> เป็นหวัดเลย ฝนตกคราวเดียวนึง แข่งฝน โอ้ย ข้าวบักหลายนี่ เบิ่งยังเว้นอยู่ แต่ว่า ตะเว็นทันตกดินแต่ว่ามันมืดแล้วพู้น ทางนี้มันครึ้มมา เปียกบาดนี้ บ่ต้องกล้าสิได้เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์รับชม ช่องต้นกล้านาแซงเด้อพี่น้อง สบายดี